สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้คลิปนี้ผมจะพามาดูการซ่อมพัดลมหม้อน้ำนะครับของรถเก๋งนะครับตัวนี้เป็นพัดลมหม้อน้ำแบบไฟฟ้านะครับการทำงานของมันคือเวลาเครื่องร้อนถึงอุณหภูมิ หม้อน้ำพัดลมหม้อน้ำจะทำงานนะครับเพื่อระบายความร้อนให้กับหม้อน้ำนะครับแต่พัดลมสองตัวนี้นะครับนี่นะครับ มันทำงานผิดปกตินะครับมันทำงานไม่แรงนะครับ เลยทำให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์สูงขึ้นกว่าปกตินะครับแล้วก็แอร์ไม่ค่อยจะเย็นนะครับ ก่อนที่จะไปซ่อมนะครับเราก็รอให้เครื่องยนต์เย็นซะก่อนนะครับหรือช่วงหม้อน้ำเย็นซะก่อนนั่นมันอันตรายมันร้อนนะครับแต่นี่เครื่องเย็นแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับผมจะทำการถอดหม้อพักน้ำออกก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาของหม้อพักน้ำให้เราปลดสายตรงนี้ไม่มีกิ๊บล็อกนะครับค่อยๆปลดสายออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราขันน็อตจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีน็อตเบอร์สิบอยู่หนึ่งตัวนะครับเราคลายออกนะครับ ขันออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ หม้อพักน้ำออกมาเลยนะครับ ผมจะถอดออกทั้งชุดเลยนะครับ ให้เราวางตั้งไว้ให้ดีก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นผมจะมาถอด เจ้าพัดลมสองตัวนี้ออกนะครับอันนี้เป็นรถ honda city นะครับ มันจะมีมันจะไม่ติดกันนะครับปีนี้มันจะแยกกันคนละตัวนะครับ ด้านล่างมันจะมีกิ๊บอยู่ อ่ามันจะมีปลั๊กเสียบพัดลมอยู่นะครับให้เราถอดปลั๊กออกก่อน จากนั้นให้เราทำการขันน็อตสองตัวนี้ออกเลยนะครับ ระวังสายนะครับ พอถอดน็อตสองตัวแล้วยกออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของ พัดลมระบายความร้อน นี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับปลั๊กมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ปลั๊กก็อยู่ด้านล่าง จากนั้นเราทำการถอดอีกหนึ่งตัวนะครับถอดออกมาเลยครับ อีกตัวนึงก็ถอดเหมือนกันเลยนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นพวกซีวิกนางฟ้าอะไรพวกนี้มันต้องถอดสายหม้อน้ำออกด้วยนะครับแต่รุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องถอดออกนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบขันนะครับ ครับหลังจากปลดสายข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราตะแคงพัดลมออกได้เลยนะครับ ต้องค่อยๆนะครับอย่าให้ มันไปโดนคลิประบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับช่วยๆงัดขึ้นมาหน่อย นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะดูด้านในกันเลยนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ครับหลังจากถอดพัดลมหม้อน้ำออกมาได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ แกะเช็คมอเตอร์ดูนะครับ ให้เราใช้ ลูกบล็อกเบอร์แปดหรือประแจเบอร์แปดก็ได้นะครับขันใบพัดออกก่อนนะครับ จับใบพัดนะครับแล้วก็ขัน จากนั้นเราก็เก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับ แล้วเราก็ดึงใบพัดขึ้นมา จากนั้นเราก็จะเห็น <coughs> มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์พัดลมนะครับนี่เป็นมอเตอร์พัดลมไฟฟ้านะครับ ให้เราทำการแกะกิ๊บตัวนี้ออกมาก่อนนะครับมันจะมีเดือยอยู่ข้างหลังให้เราดึงออกมาเลยนะครับ ปลดสายออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราทำการขันน็อต ทั้งสามตัวออกนะครับ ให้จับด้านล่างไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมอเตอร์จะร่วง โอเคครับออกแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาของมอเตอร์ให้เราเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาของมอเตอร์ พัดลม พัดลมระบายอากาศของหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการดึงปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ ไม่ใช่ครีมนะครับดึงออก นี่นะครับมันจะถอดออกได้นะครับ แล้วก็จะมีลูกยางกันน้ำกันฝุ่นอยู่หนึ่งตัวนะครับอย่าให้หาย นี่ครับใส่กลับไว้เหมือนเดิมก่อน โอเคครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการแกะ มอเตอร์ดูด้านในนะครับ ก่อนจะแกะเราต้อง mark ไว้ก่อนนะครับ ทำการ mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ โอ้ปากกาไม่เคยติด นี่นะครับผมจะทำการ mark ไว้นะครับ แล้วก็หาไขควงปากแบนก็ได้นะครับหรือเหล็กแบนๆมางัด ตรงนี้นะครับมันจะมี เชื้อโรครอบๆนะครับก็จะพับไว้นะครับให้เรางัดออกมาดูนะครับ ด้านในจะมีสปริงดันลูกปืนอยู่นะครับ อย่าให้หลุดหายนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาด้านในนะครับจะมีแปรงถ่านอยู่ด้านในนะครับให้เราทำการถอดออกเลยนะครับ ทำการเคาะเคาะ นี่ออกนะครับ โอ้โห นี่รถใช้งานมาประมาณหนึ่งแสนกิโลนะครับ ดูฝุ่นด้านในครับ นี่นะครับหน้าตาของชุดแปรงถ่าน นี่นะครับสภาพข้างในก็ จะ สกปรกนะครับเป็นคราบของขี้แปรงถ่านนะครับจากนั้นให้เราทำการเคาะ ให้เราดึงตัวอันนี้ออกมานะครับ ชุดกดลวดนะครับจะพาไปทำการล้าง นี่นะครับข้างในจะสกปรกนะครับ โอเคครับ อีกหนึ่งตัวก็แกะเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับผมแกะเรียบร้อยแล้วแต่ต้องแยกชุดไว้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการล้างก่อนนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการเช็คลูกปืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืน ลูกปืนตัวหน้านะครับ ให้เช็คดูนะครับว่าแกนมันยังหมุนลื่นหรือเปล่า แล้วก็มันแตกหรือยังครับ ตัวนี้ลูกปืนสภาพยังดีนะครับ นี่นะครับ ลูกปืนก็จะใช้เบอร์ หกศูนย์แปด แซด นะครับ ตัวหน้าก็จะมีลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกปืนตัวหลังจะใช้ ห้าแปดศูนย์ แซด นะครับ นี่นะครับ เช็คดูก่อนนะครับ ว่าลูกปืนแตกหรือเปล่านะครับ แต่สาเหตุที่ทำให้พัดลมทำพัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เกิดมาจากตัวนี้นะครับ ขั้วของ commutator นะครับ มันสกปรกนะครับ แล้วก็มันมีการสึก เยอะนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาทำการขัด ขัดให้มันเงาเหมือนของใหม่นะครับ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้มอเตอร์ไม่ทำงานหรือทำงาน ผิดพลาดนะครับ ก็คือตัวแปรงถ่านนะครับ นี่นะครับ แปรงถ่าน ท่านใดของท่านใด มันหมดแล้วหรือมันสึกลงไปเยอะแล้วนะครับ จะทำการเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาของแปรงถ่าน นี่นะครับ ตัวนี้มันจะไม่เท่าของเดิมนะครับ ถ้าท่านใดจะมาแปลงใส่ต้องเอากระดาษทรายขัดขัดขัดก่อนนะครับ แต่งให้มันเท่ากันนะครับ เพื่อว่าให้มันใส่เข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการขัดขั้ว ขั้วเอ่อคอมมิวก่อนนะครับ จะใช้กระดาษทราย เบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ใช้กระดาษทราย ผมจะทำการ ทำให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ขัด ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆขัดนะครับ ระวังอย่าให้กระดาษทรายไปโดนขุดทองแดงนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ขัดไปแบบนี้ แต่ถ้าของท่านไหนสึกเยอะแบบเป็นรอยเป็นร่องเยอะ เอ่อ รอยแปรงถ่านกินนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ได้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้ซ่อมแบบนี้แล้ว ตัวนี้ เอ่อ ขั้วคอมคอมมิวยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการขัดนะครับ เดี๋ยวม้วนกระดาษทรายเป็นพับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ในใบเลื่อยนะครับ ครับหลังจากทำการขัดแล้วนะครับ ขัดให้รอบนะครับ ขัดให้มันเงา ขัดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ขัดลงไปในร่องตรงนี้นะครับ อ่า ขั้วคอมมิวนะครับ นี่ครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นหลังจากขัด จนมันเงาหมดแล้วนะครับสีดำหายไปหมดแล้วให้เราใช้ใบคัตเตอร์นะครับ กรีดลงไปในร่องนะครับ ทุกร่องเลยนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์คราบของ แปรงถ่านออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไปอุดลงไปในนี้นะครับ นี่นะครับขูดออกไปเรื่อยๆนะครับ ขูดจนรอบนะครับ ในร่องมันจะมี ขี้ของเป็นผงของแปรงถ่านที่สัมผัสกัน เข้าไปอุดอยู่ในร่องนะครับ นี่นะครับขูดในร่องออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับจะร่องมันจะเห็นชัดขึ้นนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับ แปรงถ่านนะครับ ท่านใดที่ใส่คิดว่าจะใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีจะบอกนะครับ เอ่อ ท่านต้องหา คลิปหนีบกระดาษนะครับ หนีบกระดาษ แล้วก็ดัดให้เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ สี่ตัวนะครับ ดัดให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้น ร่องของแปรงถ่านจะมีนะครับแล้วจะ จะเดี๋ยวจะใช้คลิปหนีบกระดาษขัดไว้ก่อนนะครับเพื่อให้แปรงถ่านเข้าในร่องนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับรูของตัวบากแปรงถ่านตรงนี้ครับจะมาเสมอรูตรงนี้พอดีครับ จากนั้นให้เราทำการเอาเหล็กที่เราดัดได้แบบนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับ นี่ ตัวแปรงถ่านมันก็จะค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ให้เรา ดันเข้าไปนะครับ จากนั้นรูตรงนี้มันจะโผล่มาพอดีนะครับ นี่ตรงนี้แปรงถ่านมันยังไม่ถึงนะครับเราต้องดันมาให้เห็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้คลิป ขัดไว้นะครับ นี่ครับมันจะไม่เด้งออกมานะครับ พอทำเสร็จหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีรูนะครับแปรงถ่านมันจะไม่เด้งออกมา จากนั้น จากนั้นนะครับให้เราจะประกอบตัวนี้กลับลงไปนะครับตัวนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้ จาระบีนะครับหล่อลื่นตรงนี้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นสนิมนะครับวันข้างหน้าเราจะได้แกะออกมาทำความสะอาดได้อีกป้องกันสนิมไว้ก่อน ไม่ต้องทาเยอะนะครับ จากนั้นให้เราใส่ ลิงตัวนี้ให้ตรงกับบาลูกปืนนี้นะครับมันจะดูดหน่อยนะครับ นี่ครับจะลงสนิทนะครับ นี่นะครับจะลงสนิท ปลายมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ จะเสมอบ่าพอดีนะครับลองหมุนดูได้นะครับหมุนได้ตามปกตินะครับ จากนั้น ให้เราทำการ ดู mark ตรงนี้นะครับเขี้ยวตัวเสียบนะครับ เขี้ยวตัวเสียบนี้นะครับ ให้มันตรงกับบ่าตรงนี้นะครับจะเว้าไว้ สำหรับใส่ไว้แล้วนะครับให้เราทำการใส่มันลงไปนะครับ แบบนี้นะครับแล้วกด แล้วก็ค่อยๆดึงคลิปหนีบกระดาษออกนะครับ ปึ๊บจะได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงแปรงถ่านกระเด้งไปชนขั้วคอมมิวนะครับ นี่ครับกดไว้นะครับ แล้วค่อยๆเอาออกนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็กดกดมันลงไปเลยนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าขั้วแปรงถ่านลงไปสัมผัสทั้งสี่ตัวหรือยัง นี่นะครับ สัมผัสหมดแล้วนะครับทั้งสี่ตัว แล้วก็ทำการหมุนดูนะครับ โอเคครับ จากนั้นให้เราเอาฝามานะครับมันจะมีตัวดันลูกปืนอยู่นะครับมันจะร่วงนะครับระวังหายนะครับ ให้เอาจระบีป้ายไว้ในเบ้าลูกปืนหลังนะครับ เพื่อไม่ให้แหวนดันตัวนี้ ร่วงนะครับตอนเราประกอบ พอเราใส่จระบี มันก็จะไม่ร่วงครับมันก็จะยึด ติดอยู่กับเบ้าหลังนะครับนี่นะครับมันไม่ร่วง นี่มันอยู่จากนั้น ให้เอาปากตรงนี้นะครับที่มันเว้าไว้ เว้าไว้มันจะไปลงตรงบ่าตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะครับเรากดไว้ ปึ๊บ แล้วกดลงไปนะครับ นะครับ เราต้องอ้าเขี้ยวมันก่อนนะครับตอนนี้เขี้ยวมันพับอยู่นะครับ นี่จะเป็นเขี้ยวมันนะครับ จะมีอยู่รอบนะครับมีอยู่รอบเลยเราดัดให้ตรงก่อน จากนั้นเราก็ประกอบ โอเค นี่นะครับ mark ที่เรา mark ไว้นะครับ กับตัวนี้ตรงกันนะครับแล้วก็ดูว่าร่องมันเข้าสนิทหรือเปล่าก่อนที่จะพับตัวนี้ลงไปนะครับ ดูให้รอบก่อนว่ามันสนิทหรือเปล่า โอเคครับอันนี้สนิทเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการใช้ไขควง ปากแหลมแบบนี้นะครับพับ นี่นะครับพับเรียบร้อยแล้วนะครับทุกจุด จากนั้นเราจะมาทำการตอกย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะใช้ด้ามต่อแบบอันเล็กแบบนี้นะครับตอกย้ำเข้าไปนะครับ ตอกย้ำ โอเคครับนี่นะครับผมทำการย้ำ มันก็จะแน่นเหมือนเดิมนะครับ เราลองหมุนทดสอบหมุนดูก่อนนะครับ เอาใบพัดใส่ จะมีแหวนตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับลองไว้นะครับ แล้วก็เราเอาใบพัดใบพัดมันจะมีบากอยู่นะครับมันจะเว้าไว้ นี่นะครับมันจะเข้ากันกับแกนตรงนี้พอดีนะครับมันจะเว้าไว้ เราก็เล็งแกนให้ตรงแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ โอเคครับหมุนดูนะครับ หมุนได้ลื่นนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการประกอบชุดสายไฟนะครับ ที่เราถอดออกไว้นะครับให้เราใส่ยางกันฝุ่นเข้าไปก่อนนะครับ ตัวยางกันฝุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใส่นะครับเพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้มันจะอยู่หน้าเครื่องนะครับรถจะวิ่งชนลมชนน้ำอยู่นะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้ไม่ได้ใส่ น้ำจะเข้าตรงปลั๊กตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ในร่องมันพอดีนะครับ นะครับ ก็ให้เราเอาปลั๊ก ติดอยู่กับขั้วเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับเสียบแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ร่องซีลจะสนิทนะครับ จะสนิทกันเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเรานำตัวโครงมาเลยนะครับตัวโครงมันแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ นี่นะครับใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้มันจะมีเว้าไว้สำหรับปลั๊ก ของพัดลมอยู่แล้วนะครับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาร้อยน็อตด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ร้อยน็อตสามตัวนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ ครับจากนั้นเราทำการร้อยน็อตเลยนะครับ โอเคครับเราก็ทำการเก็บสายไว้เหมือนเดิมนะครับมันจะมีร่องมันอยู่นะครับ เก็บสายกลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ตัวนี้จะมีร่องเสียบกับตัวนี้นะครับ ทำการเสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการใส่ใบพัดนะครับ ส่วนของใบพัด จะมีแหวนหรือบูทเหล็กแบบนี้นะครับรองไว้ก่อนนะครับชั้นแรก แล้วก็จะมีมันจะเว้าร่องไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ใส่ให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็ใส่น็อต ขันกับมือก่อนนะครับจะเพิ่งขันกับประแจ เดี๋ยวมันอาจจะปีนเกลียวได้นะครับ โอเคครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะทำการ test นะครับ test ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ผมจะหาสายไฟสองเส้นนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ดำจะเป็นลบนะครับแล้วก็ฟ้าจะเป็น ฟ้าคาดดำจะเป็นบวกนะครับ เราเอาสายไฟปั้นให้เป็นปมแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลย ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับอย่าให้ขั้วมันชนกันนะครับยัดไว้ข้างๆนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ไปทำการจ้ำกับขั้วแบตเลยนะครับ จ้ำกับขั้วแบตเตอรี่รถยนต์เลยนะครับจากนี้ผมจะมาทำการ test นะครับต้องหาที่วางแน่นๆนะครับ มันจะขาดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อ บวกกับลบ นี่นะครับถ้าพัดลมแรงต้องได้ยินเสียงลมเป่าแรงๆเลยนะครับ นี่นะครับพัดลมทำงานได้ตามปกตินะครับตัวนี้ โอเคครับเราลองรันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะสะดุดหรือเปล่า เป่าแรงเลยนะครับพัดลม โอเคครับ หลังจากลองเสร็จแล้วเราก็มาสัมผัสดูมอเตอร์ดูนะครับว่าร้อนหรือเปล่า ไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการประกอบกลับเข้าไปเลยนะครับส่วนมอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับก็ประกอบ เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับอีกตัวหนึ่งจะใช้สองตัวนะครับ ตัวนี้ผมทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบกลับเข้าตัวรถเลยนะครับ ครับหลังจากเราทำการ test มอเตอร์ทั้งสองตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนจำไม่ได้ว่าพัดลมฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับ ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราทำการหันหน้าไปหาตัวรถนะครับแล้ว อันที่มีรูน็อตแบบนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับให้เราใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับมันจะมีเดือยนะครับข้างล่างเราต้องเสียบลงไปที่รูมันก่อนนะครับ ค่อยๆใส่นะครับอย่าให้มันไปกระแทกกับ ตัว ครีบระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับ มันจะมีเดือยอยู่ข้างล่างนะครับโอเคครับใส่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรา ใส่น็อตคาไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดก่อน นี่นะครับมันจะมีเดือยแบบนี้นะครับสองฝั่ง ข้างล่างก็จะมีรูนะครับแต่ตอนนี้มันมืดแล้วมองไม่เห็น นี่เราใส่ลงเดือยแล้วนะครับให้เราร้อยน็อต ร้อยน็อตไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราทำการหมุนใบพัดดูนะครับว่ามันติดครีบหม้อน้ำหรือเปล่า โอเคครับไม่ติดครับ เราก็ทำการ ขันแน่นได้เลยนะครับ รถปีเก่าๆไม่ต้องขันแน่นเยอะก็ได้นะครับระวังตัวล็อกตัวนี้น็อตตัวเมียมันจะติดอยู่กับหม้อน้ำนะครับ รถที่ใช้งานมาหลายปีแล้วอาจจะกรอบได้นะครับ ให้ทำการขันพอตึงๆมือนะครับ ตัวนี้มันจะมีแหวนแหวนสปริงแหวนกันคลายไว้แล้วนะครับ จากนั้นให้เราเสียบสายนะครับมันจะมีสายของมันอยู่ เราก็เสียบกลับเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ ต้องเช็คให้แน่ใจนะครับว่าเสียบสายแน่นแล้ว จากนั้นให้เราทำการใส่หม้อพักน้ำได้เลย นี่นะครับ ระวังยายน้ำหุบนะครับ มันจะมีเดือยอยู่นะครับ นี่นะครับเดือย มันจะไปลงกับ เสื้อของ มอเตอร์นะครับ ให้เราทำการร้อยน็อต จากนั้นให้เราทำสายให้เราทำการเสียบสายหม้อน้ำสายหม้อพักน้ำกลับเข้าไปที่เดิมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการสตาร์ทเครื่องให้เราหมุนเช็คพัดลมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความแน่ใจว่ามันจะไม่ติดหรือไม่ชนอะไรนะครับ เผื่อมันติดมันชนอะไรจะได้ถอดมาแก้ไขก่อนนะครับ ไม่ติดไม่ชนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ หลังจากประกอบมอเตอร์พัดลมระบายความร้อนหม้อน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับ โอเคนะครับ แล้วทำการเปิดแอร์ดูเลยนะครับ
เอ็นโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
ปรับลงมาให้ต่ำสุดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการออกไปดูนะครับ ว่าพัดลม ทำงานเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ นี่นะครับทำงานแรงตามปกตินะครับ แอร์ก็กลับมาเย็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทำงานทั้งสองตัวนะครับ แรงเลยนะครับ ให้เราทำการสตาร์ท ทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้เทอร์โมสตัทของเครื่องยนต์ทำงานนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่า พัดลมจะทำงานแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเสียงการทำงานของพัดลม ระบายความร้อนหม้อน้ำที่ปกตินะครับ ตอนแรกอุณหภูมิยังไม่ถึงนะครับ มันก็จะไม่ทำงานเต็มประสิทธิภาพ นี่คือระบายความร้อนแอร์ของแผงแอร์อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เสียงจะดังครับแล้วก็หมุนแรงนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ตอนแรกจะทำงานอยู่แต่ step นี้ step เดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องให้อุณหภูมิหม้อน้ำถึงก่อนนะครับจึงจะสั่งเปิดมอเตอร์ ระบายความร้อนได้ ถ้าปล่อยไว้นี่นะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับ การซ่อมพัดลมหม้อน้ำของรถยนต์นะครับ ที่เป็นระบบระบายความร้อนแบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ หากท่านใดคิดว่ามีประโยชน์หรือมีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำอะไรให้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับขอบคุณ